แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้จันทร์ที่ 27 พฤษภาคม 2567 เราจะมาอัปเดตสำหรับผู้ที่ถือสิทธิ์ หรือมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจน ในเดือนมิถุนายนนี้ บัตรคนจนรับเงิน 3 วันรวดนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดนะคะ ส่งกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆ ด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะสำหรับเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ผู้มีสิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจนก็จะมีการโอนเงิน 3 วันรวดติดต่อกัน 3 วันเลยนะคะ นั่นก็คือเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยนะคะ ที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 ประจำปีงบประมาณ 2567 ในอัตรา 100 บาทต่อเดือนเป็นระยะเวลา 9 เดือน ก็คือตั้งแต่มกราคมถึงกันยายน 67 โดยจะจ่ายเป็นรายไตรมาสและกำหนดการจ่ายงวดแรกจ่ายไปแล้วในเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะคะ รอบต่อไปก็คือมิถุนายนก็คือเดือนที่จะถึงนี้นะคะ อีกไม่กี่วัน โดยการโอนเงินจะโอนผ่าน 2 ช่องทางนะคะ 1 บัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประชาชนของผู้มีสิทธิ์ 2 บัญชีเงินฝากธนาคารที่ผู้มีสิทธิ์แจ้งหนังสือ ให้ความยินยอมโอนเงินสวัสดิการแห่งรัฐเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่น หรือบัญชีบุคคลอื่นนะคะ มาดูกำหนดการโอนเป็นการโอนรอบที่ 2 นะคะสำหรับผู้ที่ยืนยันตัวตน ภายในวันที่ 26 พฤษภาคม 2567 และผูกบัญชีพร้อมเพย์ภายใน 5 มิถุนายน 2567 นะคะ ในส่วนของกรณีไม่สามารถเปิดบัญชี หรือผูกพร้อมเพย์ได้ต้องยื่นหนังสือให้ความยินยอม โอนเงินเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่น หรือบัญชีบุคคลอื่น ภายใน 20 พฤษภาคม 2567 ซึ่งผ่านมาแล้วนะคะ ซึ่งก่อนหน้านั้นแอดก็ได้อัปเดตข่าวเป็นระยะระยะนะคะสำหรับวันที่โอนเงินสำหรับท่านที่ยืนยันตัวตนผูกบัญชีพร้อมเพย์หรือมอบอำนาจให้ความยินยอมแล้วนะคะ วันที่โอนเงินก็คือ วันแรก 11 วันที่ 2 12 และ 13 มิถุนายน 2567 นะคะ นั่นก็คือโอน 3 วันติดเลยนะคะ และสำหรับใครที่ยืนยันตัวตนไม่ทันผูกบัญชีพร้อมเพย์ไม่ทันหรือยังไม่ผูก หรือมอบอำนาจยังไม่ทำหรือยังไม่ดำเนินการเหลืออีกรอบสุดท้ายคือรอบเดียวนะคะ อีกรอบสุดท้ายก็คือเดือนกันยายนที่จะมีการโอนอีกรอบสุดท้ายนะคะ อัปเดตสำหรับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนเดือนมิถุนายนนี้ เตรียมรับเงินโอนเข้าบัญชีผู้ที่ได้รับสิทธิ์ 3 วันรวดนะคะ 11 12 13 มิถุนายน 2567 อัปเดตล่าสุด 27 พฤษภาคม 2567 นะคะ